เออเตรียมรับเตรียมรับไปเตรียมรับ เตรียมรับบอลเร็วไปดิ
โอ้ยนอนถ้าเย็นตื่นเย็นจะนอนดึกอยู่แล้วโอ้
อ่ะมา มาแล้ว เอ๊บ อ่ะพร้อมยัง อ่ะเตรียมรับเตรียมรับอ่ะเตรียมเตรียมรับเอาหนึ่งเอายัง เอ๊บ เอามาเร็ว เร็ว มาสิ นี่เร็ว อ่ะอ่ะโยนบอลมาโยนบอลมา โยนบอลมา โอ้โห อ่ะพร้อมยัง อ่ะพร้อมเตรียมรับ อ่ะเตรียมเตรียม พร้อมยังเอ๊บ โอ้โหเก่งเว้ย เออไฟในมาเยอะเอาพร้อมยัง เออเอานี่แน่ เอาดิ รับดิ